สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของนุ่นวดีชาแนลนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มีรถสวยๆเพิ่งปรับสภาพเสร็จพร้อมตั้งขายก็มานำเสนอรีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวรถที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานั่นเองนะคะ มือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ประวัติศูนย์สามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ราคาดีที่สุดในตลาด สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถฟรีดาวน์เริ่มต้น0 บาทกันไปเลย พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้น 2.69% นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญมีเอกสารตรวจรถมากกว่า 344 จุดด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ หากใครสนใจตัวรถคันนี้นะคะ ติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลย 084-004-2099 นะคะ และตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลย ก็เป็น Toyota Camry โฉมหน้า All New 2.0 ตัว G นะคะ รถปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 กับราคาค่าตัว 659,000 บาท ลูกค้าประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 11,000 นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 160,000 กว่าโล เลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลย มาดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะโฉมนี้เนี่ยนุ่นบอกเลย ออปชันฟังก์ชันเขาจัดหนักจัดเต็มดีไซน์นะคะ เรียบหรูดูสปอร์ต พร้อมกับหมายเลขทะเบียนนะคะ 8กไก่ชเชอ1383 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ไฟหน้านะคะนี่เลยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลยนะคะ ชุดโคมไฟยังใสยังใหม่อยู่นะคะ สภาพดีมีเซ็นเซอร์หน้า 2 จุด แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งจากโรงงานให้ด้วยมาต่อกันนะคะที่ตัวล้อสำหรับตัวนี้นะคะจะได้เป็นล้ออัลลอยนะคะ standard เดิมโรงงานขอบ 16 เลย เห็นไหมคะว่าสภาพดีมาก ไม่มีรอยขูดรอยขีด หรือว่าปิงฟุตบาทเลย และนี่ค่ะดูยางนะ สัปดาห์ที่ 12 ปี 2024 นะคะ ก็ดอกยางยังลึกยังเต็มอยู่เลยนะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานด้วย ส่วนตัวรถคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะคะ รอบคันทุกอย่างพร้อมใช้งาน ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีด้วยนะ ส่วนตัวกระจกมองข้างนี้เลยค่ะ ทั้งพับและปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดมาที่หูของกระจกมองข้าง แล้วก็มีตัว BSM นะคะ นั่นก็คือ Blind Spot Monitor เป็นสัญญาณเตือนมุมอับจัดมาให้ถึง 2 ข้างเลย ตัวกระจกด้านข้างทุกบานนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Toyota ติดไว้แบบนี้แปลว่ากระจกเดิมโรงงาน ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็มีสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย ส่วนมือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ ของฝั่งคนขับนี้จะเป็นแบบ Smart Entry อ่ะถอยหลังนะคะ ดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลย นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมทุกอย่างอยู่ครบเห็นไหมคะ ตัวรถไม่บุบเลยนะ ตัวรถสวยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ สีเดิมด้วย รับประกันไม่มีการเปลี่ยนสีกับสีนะคะ ตัวรถไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยตัดต่อมาแน่นอน ส่วนตัวเชื้อเพลิงนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนแน่นอน น้ำมันที่เติมนะคะ ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์9195 รองรับ E20 ด้วย ส่วนตัวกระจกบานด้านท้ายเห็นไหมคะ ติดตั้งฟิล์มตัวไล่ฝ้าทุกอย่างพร้อมใช้งาน ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นหลอด LED นะคะ อยู่ภายในตัวรถ และกระจกบานด้านท้าย ก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน ในส่วนของชุดโคมไฟท้ายนี่เลยค่ะ Full LED นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว หรือว่าไฟถอยนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลย มองเห็นระดับสายตาใช้ได้อย่างชัดเจน ในที่ฝากระโปรงด้านท้ายก็จะมีตัวอักษร Camry ตรงรุ่นนะคะ ติดไว้ให้ด้วย มีกล้องถอยติดตั้งจากโรงงาน และที่กันชนด้านท้ายนะคะ มีตัวเซ็นเซอร์จัดมาให้ถึง 4 จุดเลยอ่ะดูกันต่อนะคะที่ห้องสัมภาระด้านท้าย ซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้กุญแจรีโมทกดค้างเพื่อทำการปลดล็อกฝากระโปรงด้านท้ายได้เลยนะคะนี่เห็นไหม เขาก็จะมีตัวโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดด้วย ภายในกว้างมากๆเลย เก็บของได้จุใจมากนะคะ แล้วก็มีช่องตรงกลางไว้สำหรับเอื้อมหยิบจับของด้วย เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมาดูโครงสร้างกันหน่อยนะคะ นี่เลยเราก็จะเจอในส่วนของเครื่องมือแม่แรงนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่สำรองเนี่ยจะอยู่ด้านล่างอ่ะเห็นไหมคะ รอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยเป็นสีเดิมๆสีเสมอกันเลยนะคะ และนี่ค่ะเม็ดอาร์คทุกอย่างที่มาจากโรงงานนุ่นแผ่นให้อย่างช้าๆชัดๆเลยนะคะ จะได้เห็น detail รายละเอียดได้อย่างชัดเจน รับประกันค่ะ ไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะดูกันต่อในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงนี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีการเก็บงานสีประกันมานะคะ รีวิวให้เห็นชัดเจนเลย แต่รับประกันนะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยนะคะ ก็จะมีการเก็บงานสีจากรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าถึงขั้นต้องเปลี่ยนโครงสร้างอันนี้ก็คือเราไม่นำเข้ามาตั้งขายแน่นอนนะคะรับประกันทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน สามารถพาช่างตัวจริงเข้ามาดูรถได้ เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ ที่บริษัททออโต้นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร หากไม่สะดวกมาดูรถตัวจริง เรามีเอกสารตรวจรถนะคะ มากกว่า 344 จุด อันนี้เมื่อเปิดด้านนอกเป็นแบบ Smart Entry นะ ภายในสีดำ ภายนอกก็สีดำนะคะ มือจับด้านในอันนี้เป็นเมทัลลิกสีเทานะคะ อันนี้ก็จะเป็น Memory Seat นะ หน่วยบันทึกความจำที่นั่ง กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเนาะแล้วก็จะมีตัวล็อกกระจกนะคะ central lock แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้า แล้วก็จะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลย นี่ค่ะ มีscuff plate ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นตัวกันกระแทกรอยรองเท้านะคะ ส่วนตัวกุญแจนี่เลยค่ะ เป็นแบบ Smart Keyless นะคะ ปุ่ม Push Start เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงด้านท้าย auto start stop แล้วก็โหมดกันลื่นไถลด้วย สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะนี่เลยค่ะ จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะทั้งการควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้ด้วยนะคะ มี cruise control นะเป็นตัวล็อกความเร็ว และนี่เลยค่ะ รถปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 167,243 กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง มาต่อกันที่ตัวเครื่องเสียงนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ ฟัง CD วิทยุ FM AM ก็ได้ แล้วก็มีในส่วนของระบบ Navigator ด้วยนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอย ก็จะเปลี่ยนเป็นจอของกล้องถอยหลังนะคะ ให้อัตโนมัติพร้อมกับเส้นกะระยะด้วยนะคะ ส่วนตัวระบบแอร์เนาะอันนี้ก็จะปรับความเย็นให้ออโต้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเขาเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 โซนอิสระนะคะ นั่นก็คือฝั่งคนขับแล้วก็ข้างคนขับนั่นเอง มีตัว wireless charge นะคะ เป็นแท่นชาร์จไร้สาย แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็นี่ค่ะ ช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำเขาก็มีมาให้นะคะ ส่วนตัวเบาะนะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าคู่หน้า ตัวเบาะคนขับนี่เลยค่ะ สามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทาง แต่ถ้าเป็นเบาะข้างคนขับนะคะ สามารถปรับได้เพียงแค่ 4 ทิศทางเท่านั้นนะคะ มาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่เลย มีถาดยางรองเท้ามาให้เรียบร้อย แล้วก็มีช่องแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ จะได้เย็นๆกันไปเลย ระยะห่างค่อนข้างกว้าง มีพื้นที่ให้เหยียดเท้าได้สบายๆ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเลย มีสาย belt ให้ 3 เส้นนะคะ แปลว่าออกแบบมารองรับผู้โดยสารเพียงแค่ 3 ท่าน และประตูคู่หลังก็จะมีในส่วนของม่านกรองแสงนะคะ เป็นแบบ manual เปิดปิดเองได้ตามใจชอบเลย นี่แหละค่ะ และสุดท้ายนะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ เราก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะต้องดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นั่นเอง มาดูแล้วก็มาชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Toyota VVTi W ตัวนี้ขนาด 2,000 ซีซีนะคะ ให้ดูชัดๆเลย ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแล้วก็ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สนะคะ เครื่องยนต์เดิมสามารถนำตรวจสอบได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาทุกตัวอักษร และนี่ค่ะ เห็นไหมคะน็อตแก้มสีเดิมไม่มีรอยถลอกเลย เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์นะคะ คานด้านหน้า คานด้านซ้าย และก็คานด้านขวา ทุกอย่าง body เดิมทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแต้มสีต่างๆ ที่มาจากโรงงาน โช้คอัพที่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ทั้งคู่หน้าเลย ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่สภาพดีสมบูรณ์ และนี่ค่ะ สติกเกอร์สี สติกเกอร์ต่างๆ ที่มาจากโรงงานนะคะ ก็อยู่ครบสำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ตรวจสอบได้ทุกคันเลยว่าแหล่งที่มามาจากที่ไหนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ Toyota Camry 2.0 ตัว G รถปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 กับราคา 659,000 บาท ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ